สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมทันข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกระทรวงกลาโหมค่ะประณามการเปิดฉากยิงของกัมพูชาในพื้นที่ภูผาเหล็กพลาญหินแปดก้อนศรีสะเกษ จากสถานการณ์ที่ฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิงทหารไทยด้วยปืนเล็กยาวในพื้นที่ภูผาเหล็กพลาญหินแปดก้อนจังหวัดศรีสะเกษขณะทหารไทยกำลังปฏิบัติภารกิจปรับปรุงเส้นทางจากภูผาเหล็กไปยังจุดตรวจเพียงฟ้าเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเหตุให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บสองนายถูกยิงที่ขาหนึ่งนายและถูกยิงที่เสื้อเกราะบริเวณหน้าอกหนึ่งนายโดยมีรอยฟกช้ำแน่นหน้าอกปัจจุบันทั้งสองนายได้ถูกนำส่งโรงพยาบาลกันทรลักษณ์และอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยแล้วต่อมาฝ่ายกัมพูชามีการใช้ปืนไร้แรงสะท้อนยิงเข้ามาในพื้นที่ของไทยอีกเป็นเหตุให้ฝ่ายไทยยิงตอบโต้ตามขั้นตอนของกฎการใช้กำลังและหลักการสากลอย่างได้สัดส่วนจนสถานการณ์การปะทะได้ยุติลงเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที ทั้งนี้นะคะเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีพลเอกเตียเซฮา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ว่ากองทัพไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนและฝ่ายกัมพูชาไม่ได้ยิงตอบโต้ซึ่งเป็นการมุ่งใช้สื่อสังคมออนไลน์แจ้งข้อความที่เป็นเท็จโดยปราศจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยรอบคอบและขาดความรับผิดชอบทั้งๆที่มีหลักฐานชัดเจนว่าทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากการใช้อาวุธของทหารกัมพูชากระทรวงกลาโหมขอประณามการกระทำของฝ่ายกัมพูชาที่มีเจตนาสร้างสถานการณ์ความขัดแย้งให้ทวีความรุนแรงโดยฝ่ายกัมพูชาได้มีการยั่วยุในรูปแบบต่างๆเป็นระยะระยะตลอดตามแนวชายแดนทั้งนี้เหตุการณ์ล่าสุดฝ่ายกัมพูชาได้มีการกระทำที่มุ่งหมายถึงชีวิตของกำลังพลฝ่ายไทยโดยกองทัพไทยพร้อมที่จะโต้ตอบตามขั้นตอนการปฏิบัติอย่างเต็มที่ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เน้นย้ำไปยังหน่วยในพื้นที่ให้เพิ่มความระมัดระวังในเรื่องความปลอดภัยและได้มอบหมายการปฏิบัติให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดตลอดจนผู้บังคับหน่วยในทุกระดับติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยให้สามารถตอบโต้ได้ในทันทีโดยยึดหลักตามกฎการใช้กำลังอย่างไรก็ตามนะคะในห้วงที่สถานการณ์ยังมีความละเอียดอ่อนได้มีการอพยพประชาชนในสี่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาได้แก่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีออกจากพื้นที่ไปยังศูนย์พักพิงในแต่ละพื้นที่เพื่อรอดูและประเมินสถานการณ์ความปลอดภัยต่อไปโดยกระทรวงกลาโหมขอยืนยันความพร้อมของหน่วยในพื้นที่ตามแนวชายแดนในการปฏิบัติเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและอธิปไตยของชาติอย่างเต็มขีดความสามารถค่ะ ด้านประชาชนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะเร่งเก็บข้าวของออกจากบ้านพักหลังจากที่ผู้นำชุมชนประกาศให้อพยพเนื่องจากสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจ ภายหลังจากกรณีที่ทหารไทยถูกทหารกัมพูชาใช้อาวุธปืนยิงบาดเจ็บสองนายที่ ลานหินแปดก้อนตำบลรุงอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีซึ่งทางการก็ได้มีการสั่งอพยพชาวบ้านแนวชายแดนสี่จังหวัดบรรยากาศที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษมีความวุ่นวายเล็กน้อยค่ะเนื่องจากชาวบ้านเร่งอพยพเข้าของโดยทันทีที่ผู้นำชุมชนประกาศให้อพยพเนื่องจากสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจชาวบ้านต่างนำข้าวของทรัพย์สินที่เก็บรวบรวมไว้อยู่แล้วเช่นเสื้อผ้าเอกสารสำคัญพัดลมที่นอนอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคขึ้นรถมุ่งหน้าไปยังศูนย์พักพิงที่ทางหน่วยงานรัฐได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ชาวบ้านเล่านะคะว่าช่วงบ่ายได้ยินข่าวว่ามีทหารถูกยิงได้รับบาดเจ็บแต่ยังไม่ได้กังวลใจอะไรเพราะระยะหลังได้ยินข่าวปะทะกันด้วยปืนเล็กบ่อยครั้งแต่ก็ไม่ได้มีการแจ้งเตือนให้ออกจากพื้นที่จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาผู้ใหญ่บ้านประกาศให้อพยพด่วนค่ะจึงตัดสินใจรีบขนข้าวของมาขึ้นรถเตรียมเดินทางโดยทันที ไปดูที่โรงพยาบาลกันทรลักษณ์นะคะก็ได้มีการประกาศเปิดให้บริการเฉพาะแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินเฉพาะผู้ป่วยหนักเท่านั้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะนอกจากนี้ขอความร่วมมือผู้ใช้เส้นทางสัญจรกันทรลักษณ์ศรีสะเกษโปรดหลีกทางให้รถพยาบาลฉุกเฉินเนื่องจากมีการนำส่งผู้ป่วยวิกฤตออกจากโรงพยาบาลไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงค่ะ ขณะที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์ประชาชนจากพื้นที่ตำบลบักไดและอำเภอพนมดงรักทยอยเดินทางเข้าไปพักในศูนย์พักพิงชั่วคราวอย่างต่อเนื่องตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังโดยศูนย์พักพิงชั่วคราวแห่งนี้สามารถรองรับผู้อพยพพื้นที่ชายแดนได้จำนวน แปดพัน คนค่ะ หมดเวลาของทันข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะ